มูลสูงมูลต่ำนะฮะอันดับแรกแล้วก็ที่กว้างที่แคบ ถัดลงมานะฮะสมเด็จท่านดูเนี่ยสมเด็จท่านได้ผงมาเนี่ยสร้างเป็นปีๆนะฮะนะท่านก็เอามากดนะฮะท่านดูเนี่ยกดลงไปแล้วยกขึ้นท่านนะฮะ กดลงไปแรงกดเนี่ยกดลงไปปั๊บแล้วก็ยกขึ้นนะท่านดูนะฮะ นะท่านกดแล้วยกขึ้นนะขอบด้านทิศข้างนี่ท่านไม่มีตัดขอบนะฮะทุกองค์เหมือนกันหมดครับหยิบองค์ไหนก็เหมือนกันนะฮะดูเขายุบเขาสะบัดท่านดูนะฮะ นะท่านดูเขายุบเขาสะบัดเขายุบจนเกิดสันท่านดูนะฮะ เกิดสันเขายุบเขาสะบัดนะฮะแล้วก็ไม่มีตัดขอบข้างแล้วไม่ล้มซูมท่านดูนะฮะ แล้วท่านดูเนื้อเนี่ย ผงท่านเนี่ยนะท่านดูผงเนี่ยจะเหมือนด้านทิศข้างท่านดูดิฮะ นะจะเหมือนด้านทิศข้างเพราะไม่ได้ตัดขอบท่านดูเนี่ยอันนี้จะโดนฝุ่นละอองอะไรจะจับมานะฮะกว่าจะมาถึงผมนะท่านดูนะสมเด็จทุกองค์เนี่ยท่านดูเนี่ย